สวัสดีครับผมเจอกันในคลิปที่ 2 ของฮานอยนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับมัดรวม 3 นอยวันที่ 7 พฤษภาคม 2568 นะครับ ก็แนวทางของเรานะครับพี่ๆ เมื่อวานผมไม่แน่ใจว่าในโค้งสุดท้ายเราเนี่ย มาวิ่งหรือมาลูดหรือว่าหลุดนะครับพี่เนาะต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมแจ้งไว้ในคลิปก่อนๆว่าวันนี้ไม่ขอสรุปผลนะครับเพราะว่าลืมแผ่นกระดาษไว้ที่ทำงานนะครับพี่ๆเนาะไม่ได้เอากลับบ้านด้วยนะครับก็เลยไม่มีก็เรียกว่าไม่มีข้อมูลสรุปผลให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมนะครับวันนี้นะครับเนาะแนวทางตัวเลขนะครับแอดทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขในรอบไหนแล้วค่อยไปเสี่ยงโชคนะครับไม่ชอบสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับพี่ๆวันนี้เลขตารางนะครับของเรานะครับก็จะมีในที่เลข 2 เลข 4 เลข 6 เลข 3 เลข 5 นะครับแล้วก็เลข 7 นะครับพี่ๆ สายวิ่งสายรูดนะครับวันนี้ให้วิ่งไปที่เลข 4 ส่วนสายรูดให้ไปที่เลข 6 42 43 45 47 62 63 65 67 นะครับ 3 ตัวให้ไปที่ 6 4 6 4 3 นะครับแล้วก็ 4 6 7 นะครับ 6 4 3 4 6 7 นะครับ 3 ตัวเนาะ เด่นตารางก็จะเป็นที่เลข 4 กับเลข 6 นะครับพี่ๆ ก็นะครับผม ฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆท่านใดชื่นชอบนะครับ ในสายวิ่งสายรูดนะครับหรือว่าสายจับวินเลขตารางนะครับวันนี้ก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะครับโชคดีเฮงๆนะครับปังๆนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ